สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ มารีวิวถอดงาล้างแอร์ยี่ห้ออิเล็กทรอลักนะครับ ก็นี่คือสภาพแอร์ที่ทำการถอดล้างแบบถอดเปลือยนะครับ เราจะถอดทุกชิ้นออกนะครับ ให้เหลือแต่แผงคอยเย็นนะครับ ทำไมจะต้องถอดเปลือยนะครับ เพราะว่าแอร์ยี่ห้ออิเล็กทรอลักนะครับ ไม่สามารถถอดถาดน้ำทิ้งไปล้างได้นะครับ ที่ผ่านมาไม่ได้ถอดล้างนะครับ จึงเกิดคราบ แบบนี้นะครับ เป็นแผ่นหนาๆเชียวนะครับ อีกหน่อยถ้าไม่ถอดน้ำก็จะหยดนะครับ เพราะว่าคราบ มันมารอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปอุดตันท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็นี่คือ สภาพของการถอด มาดูนะครับว่าก่อนล้างมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปล้างกัน นี่ก็คือสภาพแอร์ที่ ล้างเสร็จแล้วนะครับ จากที่คราบดำๆนะครับเมือกๆตอนนี้ก็ขาวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราถอดออกมานะครับ เราจะสามารถ ล้าง ได้ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ ถ้าไม่ถอดนะครับคราบเมือกคราบตะกันนะครับ มันก็จะสะสม ทำให้น้ำหยดนะครับ ข้างบนก็กำลังล้างอยู่นะครับ ผ้าใบก็จะสกรีนชื่อนะครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ 0874944046 นะครับ
มันขึ้นข้างบนเหรอ
ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผงคอยเย็นนะครับ ถ้าเราไม่ถอดเราจะล้างได้แต่ด้านหน้า ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเราถอดเปลือยเราก็จะล้างด้านในด้วยนะครับ แอร์มันก็จะสะอาดทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะประกอบนะครับ ตอนนี้ก็ล้างประกอบเรียบร้อยนะครับ เปิดเครื่องเดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ ลมที่ออกมาก็จะนิ่งขึ้นนะครับ เย็นฉ่ำขึ้น สนใจล้างแอร์กับช่างบอสนะครับ 0874944046 นะครับ สวัสดีครับ